เอาละคราวนี้ตรงจังหวะแล้ว เฮ้กดดูดิ ลืมเลย นี่แหละ วันนี้แกล้งพี่สาวอีกดีกว่า <laughs> ระเบิดตุยเย่แน่ ได้กินนิวเคลียร์ทั้งลูกในเค้กก้อนนั้น งั้นก็รอพี่มาเลยอะฮะ ตรตดโอ้ยอะไรตรตรตดเค้กนี่นะ กับ อร่อยมากเลย เอาละเตรียมตัวได้แต่ตอนนี้ตรงจังหวะแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงหรือเปล่า กดเลย อุ้ยเป็นไงกด แล้วรีบหนีเร็วว้าว อุ้ยหนียังไงเนี่ย อุ้ย ตูม เบะ ขอเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะ เพราะว่าเราจะมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้โอ้เออไปเข้าเรื่อง ฮ่าฮ่า เอาละตอนนี้เราก็ถึงเวลา ทำระเบิดนิวเคลียร์เพื่อที่จะ เราก็จะได้เพื่อที่ จะเอาไปเพื่อที่จะระเบิดตูมแบบนี้เลยล่ะ ฮ่าฮ่า ตายแน่ตาย โอ้เสร็จแล้วเดี๋ยวนะโอ้ฉันเนี่ยจะไปนอนพักก่อนละกัน งั้นฉันฝากเลยนะน่ะ เจ้าเบอร์เบอร์แกเฝ้าเจ้านิวเคลียร์นี้ด้วยล่ะ เอ้ยเป็นนะ โอเคได้เลยไอ้พัก เดี๋ยวพวกแกก็รู้ตัวแล้วนะว่าแกอย่าสนฉันรู้ทุก EP แกสนโคตรเลยนะ และอย่าทำตัวให้สนไอ้และไร้สาระอีกนะเข้าใจไหมไอ้เบอร์เบอร์ เออเข้าใจแล้วอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหาอุปกรณ์แล้วก็นอนพักต่อละ ไป วิ่ง EP 2เอ้ย อ่ะ ไหนดูสิ ปุ่มอะไรเนาะ ปุ่มน่ากดจังเลยถ้าเราจะยังไม่กดหลักกัน เออพวก EP 2เนี่ย พูดทำป้าดิ เออไม่รู้อะนะพูดไปทำไม เออแล้วแต่เถอะ ฉันนอนพักก่อนดีกว่าเผื่อฉันจะได้เฝ้า เป็น จะใช้ท่านั่งเลยกันนอน1 ชั่วโมงผ่านไป โอ้ยตื่นตื่นตื่น อ๋อมันนอนพักเสร็จยังนะ เอ้ย ไอเลยไอ้พาดไอ้พาด อุปกรณ์เตรียมพร้อม อ่ะแกหลบไปซะ เอาแล้วปุ่มมาได้ไหม ปุ่มมาแต่แรกละ มา เริ่ม ปีดปีดปีดเนื้อส่วนนี้ ปีดปีดปีดโอ้โอ้โอ้ แป๊บนึงนะฉันวาง จะไปเอาของใหม่ก่อน ปิดเครื่องไร้สาย อ่ะแล้วฝากด้วยนะอีเบอร์เบอร์ฉันไปละ เจอปุ่มที่จะน่ากดสุดๆไปเลย และเอาทิ้งซะ เตรียมตัวกดแล้วนะบิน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  จะเที่ยว ตูม ไอ้แม่ ปุ๊บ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 สวัสดีอโรบอทสวัสดีครับคุณเบอร์เบอร์สุดซน และแสนจะโง่เหมือนบัฟฟาโลเฮ้ยบังอาจมาว่ากันเหรอเดี๋ยวฉันใช้หมัดนะ ฉันไปซิทอัพก่อน วิ อุ้ยเมื่อไรคุณจะมาสักที ฉันมาแล้วฉันจะใช้ของทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ ชาเกต้องตายไปจากโลกนี้สัก ยังไม่ตายผมไม่เป็นไร สอง ฉันจะเสกซุปเปอร์มีด แกจงตายไปจากโลกนี้ซะ ยังไม่เป็นไร สอง ซุปเปอร์ ไปหาเบอร์ดีกว่า ใช้เจ้าดินที่ยาวที่สุดในโลกและใหญ่ที่สุดในโลก ดึงแก ไอ้คนทรยศ ฮี สี่ ฉันจะใช้คาถาเวทมนต์น้ำแข็งเพื่อที่จะฟาดหัว ฟาดหู นี่นะนี่ ฮิฮิ อุ้ยนึง เฮ้ยวิธีที่5 Headshot head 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 เฮ้ยมันไม่เจ็บตัว ยิงหลังตัวเอง ละโอ้ หลังช็อต ฉันยิงแกเอง หก มาเล่นสงกรานต์กันไอ้เจ้าหุ่นยนต์จอมโง่ งั้นกูเล่นอะไรไอ้ฟีดฮ่าฮ่าฮ่าวิธีที่6ถึงเวลาตายแล้วสิ เจ้าหุ่นยนต์ ให้ช็อตเฮ็ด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  ฮะ What the ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย คุณทิ้งทำป้าดิ เดี๋ยวยิงเลย ยังไม่ตายหรอก วิธีที่7ไป นี้ รันฮ่าฮ่าฮ่า เบิบ ฮะ เบิบ ฮะ นี่แหละ
เฮ้ยน้องน้องน้อง
วิธีที่9มั้ง เย้ เฮ้ยไปนะหยุดเวลา เย้ ฉันจะใช้เจ้านี่แหละเพื่อเป็นการ ขอจากลาครั้งสุดท้ายเจ้าหุ่นยนต์20 วิธีดีกว่า อะไรครับผมทนทานกว่าคุณอีก ฉันไม่ เชื่อแกหรอก วิธีที่10วิธีที่10นั่นนะ มันนะ โยนมันเลย สมน้ำหน้าครับ อันเนี้ยก้อนเนื้อมาจากไหนเนี่ยมันตกลงมาได้ไงเนี่ย เฮ้อ เอาใหม่เปิดตัวไม่เท่เลย เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมบอกผมทนทานไงไม่ฟังอีกโอ้ โห วิธีที่11มั้ง นี่คือปุ่มสุดอันน่ากดอันนี้ น่ากดจริงด้วย กับระเบิดที่อยู่ในกำมือของแกเนี่ย แกคิดว่าฉันจะกดแล้วมันจะระเบิดไหม ไม่ระเบิดหรอก ใครมันพูดเนี่ย กินน้ำมะนาวก่อนหน่อยไหมโอ้ไม่เลยเจ้าโรบอท ถึงเวลา เอาทรีนเหยียบปุ่ม ถ้าจะใช้โปรตีนเหยียบปุ่ม ระเบิดกลายเป็นผุยผง วิธีที่11ใช้ได้ผลฮ่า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  งา ผมยังไม่ตายโอ้วิธีที่12 ทุกคนอย่าบอกใครนะตอนเนี้ย เราบอกว่ามีแค่11วิธีเนี่ยเจ้าโรบอทเนี่ยสามารถทนทานได้ฉันก็เลยให้เค้กรางวัลดูนั่นสิ โอ้ยน่ากินจังเลยอ้าวทำไมเค้กขยับได้เดี๋ยวกำลังจะกินก่อนที่มันจะให้เทียนฉัน เนี่ยแล้วฉันก็รอมีอีก12วิ มีอีกตั้ง9วิธีเนี่ยแล้วฉันก็เอา เจ้าระเบิดเนี่ยยัดใส่เจ้าเค้กเหมือนเดิมเลยนะแล้วก็ตามสเต็ปแต่อย่าเพิ่งกดให้มันกินเข้าไปในท้องก่อนเลยนะ และแล้วก็จะกดน้ำเงินตุ้มเลยมาดูกันใช้ได้ผลไหม อ่ะใช้ได้แน่นอนเดี๋ยวเอาเทียนไปปักก่อนนะทุกคนเอาไปครบรอบอายุ1ขวบ อะไรนะ1ขวบเหรอ <laughs> ใช่แล้วกินเลย Happy birthday to you อุ้ยอร่อยกลมกลมมีความหวานหวานอยู่แล้ว โอ้โหโหโหอร่อยมาก ทุกคนอย่าบอกใครนะเราได้เอาระเบิดเนี่ย ระเบิดอันเนี้ยยัดเข้าไปในเค้ก มาดูกันแรกเตรียมตัวกดปุ่ม1 2วิพูดเบาๆเลย1ว่าเถอะทำไมมันกลืนยากแปลกๆจังแฮะ ถึงเวลา กดมันเลย ระเบิดไปนู้นเลย <laughs> วิธีที่12เย้ ที่แท้ผมหัวหมูทะลุกำแพงแต่ผมยังไม่ตายนะแล้วนะเว้ย อยู่บนหัวฉันเอง วิธีที่13ถึง20ค่อยไปดู EP หน้าละกัน บ๊ายบาย อีเบอร์เบอร์ขอตัวลาก่อนแล้วบาย